ดูปูไข่ค่ะ ปูดักเอาในบ่อพักน้ำเลี้ยงกุ้งที่ฟาร์ม พอดีหลานเขาแวะมารับลูกชายที่สนามบินเขาเลยแวะเอามาให้เป็นปู มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะปูเขาดักนะ อยู่ที่ฟาร์มไม่ได้ซื้อค่ะ ดักกินเอง ปูมันอยู่ในบ่อ เพราะว่าปูนี้มันขึ้นมาจากทะเล เวลาเขามาเขาก็จะเอามาฝาก เขานึ่งเสร็จเขาก็มาฝาก อันนี้เราจะแกะ เอาแต่เนื้อเก็บไว้ ทำอย่างอื่นทำข้าวผัดก็ได้ทำน้ำยาปูก็ได้ อันนี้เราจะมาแกะเอาแต่เนื้อมันค่ะที่ซื้อเขากินนะคะ เนื้อปูเนื้อกล้ามมันอย่างนี้เขาขายกิโลละ1,300ส่วนเนื้อขาอย่างนี้ขาเล็กๆอย่างนี้ เขาขายกิโลละ600แต่ถ้าเนื้อแบบผสมผสานกันแบบอย่างนี้ เขาขายกิโลละ1,000ที่ตลาดตรง หมู่บ้านประมงที่อำเภอกุยบุรี เขารับจ้างแกะ วันละ200โอ้200แต่ก่อนนะไม่ใช่ทุกวันนี้นะแต่ก่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้วันเท่าไหร่ มันไม่ใช่แกะง่ายๆนะคะ กว่าจะได้เนี่ย แบบ พวกแม่บ้านน่ะเขาไปรับจ้างทำ ไปนั่งแกะปู นึ่งเสร็จก็มานั่งแกะเอาเนื้อมันขายเป็นกิโลส่ง วันหนึ่งไม่รู้เขาแกะได้กี่กิโล กว่าจะได้แต่ละโลไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างเราแกะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะนี่แกะยาก แกะไว้เผื่อทำข้าวผัดหรือไม่ก็ทำไอ้นั่นน่ะ น้ำยาปู เนี่ยไม่ใช่แกะง่ายๆนะคะเนี่ย ถ้าเราแกะกินนะก็ไปอย่างหนึ่ง อันนี้แกะเอาเนื้อมัน เนี่ย แกะเอาเนื้อมันไว้ แกะกินขี้เกียจแกะค่ะเอามาคราวที่แล้วก็ทิ้งไปเมื่อคืน3ตัวไม่มีคนกิน มีแต่คนขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะก็อย่างนี้แหละ เราก็ต้องมานั่งแกะเอาเนื้อมันไว้ทำอย่างอื่น เด็กกินมากเขาเบื่อ โอ้ นี่ขนาดกรรไกรเหล็กนะเนี่ยยังตัดไม่ขาด กว่าจะได้แต่ละอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพมานั่งแกะปูเนี่ย มานั่งแกะปูไม่ใช่เรื่องง่ายนะปนก็ได้นะคะคนอีสานปนปู ปนเนื้อปู ปนหรือว่าลาบ ปูธรรมชาติ เป็นปูธรรมชาติเขาขายเนี่ยเขาจะเอามันช่วงนี้ขายเป็นมันปูที่เด็กสั่งมากินนะกล่องละ300นี่อย่างนี้มันจะเป็นมันเห็นไหมมันปูม้า เนี่ยตัวนี้ตัวเบลอเลยดูดิ เวลาเป็นๆไม่กล้าจับนะ กลัวมันหนีบ แกะยากนะคะเนี่ย เจ็บมือด้วย โอ้โห เนื้อปู กินมากก็เบื่อนะคะ แต่ถ้าแกะเป็นเนื้ออย่างนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้แต่ถ้าให้นั่งแกะกินอย่างนี้ไม่เอาขี้เกียจแกะ กินได้อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่เอาละ เด็กก็เหมือนกันเขากินแล้วเขาขี้เกียจแกะเขาก็ไม่แกะ เอามาแล้วก็มานั่งแกะเนื้อมันไว้ผัดข้าวผัดกิน ขยันก็จะทำน้ำยาปูกิน เนี่ยค่ะ ต้องเอาอันนี้มันคอยเขี่ยเอา กล้ามมันเขี่ยกันออกมา จนเนื้อมัน เดี๋ยวไปฟาร์มคราวหน้าจะไปรีวิวที่เขาดักเอาขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็จะนึ่งนั่งแกะเอาเนื้อมันอย่างเงี้ยมาไม่เอาตัวมันมาเราจะแกะเอาแต่เนื้อมันใส่กล่องมา เราเป็นฆราวาสรักษาศีลไม่ได้หรอกค่ะ รักษาศีลไม่บริบูรณ์หรอก ศีลไม่บริบูรณ์ถึงศีลบริบูรณ์ก็ตกนรกเหมือนกันแหละ พูดเรื่องธรรมะอีกแล้ว มีคนไปถามพระพุทธเจ้ามีเทวดาไปถามพระพุทธเจ้าบอกว่าทำไม คนรักษาศีลห้าบริบูรณ์ทำไมถึงตกนรก เพราะเขาไม่รู้อริยสัจสี่ ก็เลยต้องตกนรก ศีลห้าก็ต้องรู้ว่าอริยสัจสี่คืออะไร อริยสัจสี่คือทุกข์ อริยสัจสี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจสี่คือทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อริยสัจสี่คือหนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สี่อย่างนี้แหละดับ สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนานี่แหละ ข้อธรรมของพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้เราหลุดพ้น แก่ผู้ไปก็ สุตตะเวยากรณะคาถาอิทีบุตกะชาตกะอภูตธรรมะเวทันละธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกษุนั้นฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจ ฟังเนืองๆก็คือฟังนิดๆฟังหน่อยๆก็ขึ้นปากขึ้นใจ เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละมีสติหลงลืมเวลาการตาย ก็ยังได้เข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นสติบังเกิดขึ้นช้า แต่สัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลันเห็นไหม เราจะไปบรรลุธรรมบนภพเทวดา <laughs> แกะปูไปแล้วก็มาสาธยายพระสูตรให้ฟังด้วย เป็นการข้ามเวลา นี่แหละค่ะการเกิดเป็นสัตว์เผลอๆเราก็จะไปเกิดเป็นปูอย่างนี้แหละ ที่เรากินอยู่นี้เขาอาจเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ได้นี่เป็นญาติเราตั้งแต่อดีตชาติก็ได้เรามานั่งกินเขาอยู่เนี่ย พูดไปงั้นแหละค่ะพูดตามคำพระพุทธเจ้า ไม่ใช่คำของเราหรอก ไม่ใช่มืออาชีพ ก็เลยแกะแบบนี้แหละค่ะถ้ามืออาชีพก็คงแกะเร็วกว่านี้เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เราแกะกินยังแกะกินยังลำบากเลยอันนี้มาแกะเอาแต่เนื้อมันก็ลำบากนะ และเป็นคนไม่ชอบแกะปูกินด้วยขี้เกียจแกะ สมัยก่อนมันทำนาเนาะปูนาบ้านเรา เยอะเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขาจับขายกันหมด ปูนาบ้านเรานี่เอามาตำแล้วบีบเอาน้ำไปตั้งไฟ ให้เนื้อมันเกาะกันเป็นก้อนๆแล้วก็เอามาลาบ ปูนา อร่อย เดี๋ยวนี้หากินยากปูนา คนกินมั่งจับขายมั่งแล้วก็โดนยามั่ง ตั๊กแตนยังหายสาบสูญไปเลยสูญพันธุ์ไปเลยก็มีบางสายพันธุ์ สมัยก่อนเดินในคันนาอุ้ยตั๊กแตนบินเต็มตำขาเราเวลาเดิน ทุกวันนี้ไม่มีเลย หายหมดสูญพันธุ์หมด อาหารการกินทุกวันนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะแต่คนเนี่ย นิยมกินของป่า อาหารป่านะขายดีนัก แต่คนก็หาจับเอามาขายไม่ใช่หาแต่พอกินมันก็เลยสูญพันธุ์ แกะปูก็มานั่งวิวปูให้ดูเนาะ ดูไปเถอะค่ะ ดูไปลุ้นไปว่าเราจะแกะได้ มากได้น้อย คนก็ชอบกินเนี่ยเขาจะดูดกินหมดนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเนี่ยแต่ว่าเราไม่กินไงเราแกะเอาแต่เนื้อ กินข้าวที่แล้วนี่กินจนเบื่อเลย แต่ถ้าเนื้อมันนี้เราไปทำอย่างอื่นมันอร่อยอ่ะ ตัวเมีย โอ้ยทิ่มมือ ดูมันไข่มันดูค่ะไข่ดูดิ ไข่มันจะเอาไว้ให้เด็กกินเราไม่กินหรอกจะเอาไว้ให้เด็กเนี่ยเด็กชอบกิน สั่งกินกล่องละ300อ่ะมันปูกับไข่ปูเนี่ย เราไม่กินนะกินแล้วเมา กินมากแล้วเมา เนี่ยมันทั้งนั้นนะเนี่ย มัน เนี่ยปูไข่ดูดิไข่ปูเนี่ย มีแต่ไข่ทั้งนั้นนะ ปูตัวเมียมันเป็นไข่ แต่ก่อนไปเฮ็ดไร่อยู่ดงลานก็สิฮู้จากภูเก่า ภูเก่าภูเวียง ภูเวียงแล้วก็ไปภูเก่าเนาะภูเวียงอำเภอสีชมพูขอนแก่นแล้วก็ขึ้นไปทางภูเก่าสิขึ้นไปทางอุดร เฮาสิอยู่ระหว่าง ดงลานเนาะดงลานสิออกไปทางหล่มสักสิออกไปทางเพชรบูรณ์ ผานกเขาไปทางพุ่นก็สิฮู้ทางนั้นเนาะ พี่สาวกับพี่เขยเพิ่นไปอยู่พุ่นเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮาไปเฮ็ดไร่สมัยตั้งแต่ยังเป็นเด็กออกๆอยู่พุ่น ก่อนสิมากรุงเทพ ไปเฮ็ดไร่อยู่หั่น2 ปี 3 ปีไปบุกเบิกไร่แต่ก่อนบ่ทันมีหมู่บ้านนี่เป็นป่าดงดิบนี่ ป่าไม้ข่าไม้ลานนะแต่ก่อนนี่ เป็นป่าดงดิบ บุกเบิกรถกับถนนเขาบ่ทันได้เด้ซุมื้อนี้เป็น ไปเที่ยวไปปี 2 23 24อ่ะ ไปอีกที่นึงจำบ่ได้เลยปีนั้น เขาปฏิรูปที่ดิน จัดสรรที่ดินปฏิรูปที่ดินพี่สาวย้ายกลับบ้าน ไปปีนั้นแหละ จำบ่ได้เลยเป็นทุ่งนาเบิดวันนี้แหมจากป่าดงดิบภูเขา กลายเป็นทุ่งนาเบิดแถวนั้น ไปซุมื้อก็จำบ่ได้ดอกแต่ก่อนนี่ย่างนี่ไปในป่าไปคนเดียวบ่ได้เด้มันมีฮอดช้างป่าได้แต่ก่อนนี่ มีหมีป่า สมัยก่อนเนาะ แต่สมัยเราเป็นเด็กน้อยออกเรียนใหม่ๆกำลังสิเป็นสาวส่ำน้อยนะไป โอ้ยคลิปยาวล่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือมัน รู้คุณค่าของราคาปูก็ตอนที่เรามานั่งแกะเองนี่แหละก็จะได้ดูสิ อันนี้เนื้อมัน อันนี้คือซากปูที่เราแกะแล้ว อันนี้คือมันปู อันนี้เอาไว้ให้เด็กๆส่วนอันนี้เราจะเก็บเอาไว้ทำน้ำยาปู กว่าจะแกะได้ค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายแกะปูเนี่ยนั่งแกะอยู่ตั้งนาน ขนาดใช้กรรไกรเหล็ก ตัด ก็จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะเอามาวิวให้ดูเฉยๆขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะคนทุ่งกุลาสวัสดีค่ะ